มาลูกมาโอ้มาขอกิน เคยได้กินมาเมีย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 อ่ะลูกอ่ะ มาเมีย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 โถนางสารจะจับทำหมันก็ไม่ยอมมา มาแล้วเมีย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 เออมาเมีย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  เออ มาลูกมาเมีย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 มามาแล้วมา มาเร็วมาโอ้ให้แม่ทำหมันปะให้แม่ทำหมันปะมา เมียเมีย เอออาลูกเอามาขอกินทุกวันเลยมาสงสาร เออมาอาลูกมามาเมีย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 อาลูกอ่ะเมีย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  อาลูกอ่ะเมียเมียเออมา อาลูกอ่ะเมีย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 อ่ะอ่ะอ่ะเร็วมามาสิกลัวลูก เออมาเมีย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  เอ๊ะเอ๊ะดุดุดุ ดุดุเขาเป็นแมวไม่ทำหมันนะเขาจะดุอย่างนี้แหละ เอามาลูกมา จ๋าลูกจ๋ามากินดิ อ่ะเมีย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 อ่ะ กลัวกลัวกลัวอ่ะกลัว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  มากินไปกินไปกินไป กินไป อืมขอรู้จักมาขอกิน เคยมากินก็เคยมากินนะลูกแล้วเออกินไป รู้จักมาขอเปิดนั่งรอ อืมทำทานไป อืม <laughs> รู้จักมาขอมาเอ้ย ขออย่าให้ขัดสนนะลูกเนาะอย่าให้ อย่าให้หิวอย่าให้เจ็บนะลูกอ่ะเมียเมียเมียเออ รู้จักมาขอกินเขาจะดุหน่อย เขาชอบมาขู่กับคนในบ้าน เห็นกันไม่ได้ขู่กันฟอดฟอดฟอด จับทำหมันไม่ยอมดุ จ้าเมีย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 แต่รู้จักมาขอเคยได้กินมาเรื่อย กินไปกินไปลูก หิวเป็นเหมือนกันเนาะ อืม เราเป็นคนเรายังหิวเลย สัตว์มันก็หิวเป็นเจ็บเป็นทำทานมันไป รู้จักมาขอ อิ่มไหมลูก เอาอีกไหม กินเก่งเหมือนกันนะ <laughs> กินไปลูกกินไป จะมาขอกินนะลูกนะมาเรื่อยๆ กินให้หมดลูกกินให้หมด อ่ะอิ่มแล้วเหรอกินนิดเดียว จ้าจ้า อิ่มแล้ว <laughs> กินไหมเหรอคะอืมกินไป